รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พลพรรคนักปรุง homecooked แน่นอนสิครับว่าอร่อย
จะมื้อพิเศษ มื้อเร่งด่วน มื้อไหนๆก็ได้ทั้งนั้น ปรับให้เหมาะกับตัวเรา รสของใครรสของมัน มีความสุขกว่าเยอะ สุขทั้งกาย สุขทั้งใจ
ลงมือเองที่บ้านของเรานี่แหละครับ รับรองครับว่าตอบได้ทุกโจทย์ ขอต้อนรับเพื่อนๆนะครับเข้าสู่ครัวที่ทำอาหารอร่อยที่สุดเลย ครัวที่บ้านของเรานี่แหละครับ และนี่คือพลพรรคนักปรุง homecooked ครับ
พลพรรคนักปรุง homecooked
เมนูอร่อยนะครับ ไม่ต้องปรุงเยอะแยะมากมายนะครับ แค่เลือกส่วนประกอบที่ดีก็พอแล้วครับ และในเรื่องของวิธีการเสิร์ฟก็เหมือนกันครับ สุกี้กระทะร้อนสูตรนี้อร่อยตั้งแต่คำแรกจนคำสุดท้าย เพราะว่าเราเสิร์ฟร้อนๆในกระทะนั่นเองครับ อันนี้นะครับเราใช้สันคอหมูสไลด์นะครับ เราจะหมักกับซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาว และน้ำมันงา คนให้เข้าๆกันนะครับ ไม่ต้องนานครับผม เพราะว่าชิ้นหมูของเราไม่หนามากนะครับก็พักไว้อย่างนี้ครับ วันนี้เราใช้วุ้นเส้นแห้งนะครับ ซึ่งเราแช่ในน้ำนะครับ แช่ไม่นานครับผม สามนาทีก็นุ่มดีแล้ว และแน่นอนนะครับ ความอร่อยของเราเนี่ย เวลาที่เราทำสุกี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแห้งเป็นน้ำนะครับ มาจากน้ำจิ้มครับ วันนี้พลใช้น้ำจิ้มสุกี้ของเทศไทยนะครับ เขาจะมีทั้งหมด สองสูตรด้วยกันนะครับ สูตรรสกลมกล่อม แล้วก็รสจัดจ้านนะครับ รสกลมกล่อมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเครื่องแน่นครบรสที่สำคัญนะครับ ที่พลชอบมากๆไม่มีผงชูรส ไม่เจือสีสังเคราะห์ gluten free และโซเดียมต่ำกว่าทั่วไปนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าพกติดบ้านไว้เลยครับ จะทานเป็นสุกี้น้ำสุกี้แห้งหรือสุกี้กระทะร้อนแบบวันนี้ก็อร่อยเช่นเดียวกันครับ สุกี้กระทะร้อนนะครับ เราจะต้องเผากระทะไว้ก่อนให้ร้อนๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจานที่พลใช้เสิร์ฟนะครับ ตั้งไฟอ่อนๆไว้เลยนะครับ แต่ตั้งไฟแล้วอย่าลืมนะครับว่าเราตั้งน้ำมันพืชหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ กระเทียมครับ แล้วก็เนื้อหมูที่เราหมักไว้นะครับ ใส่ตัวซอสลงไปทั้งหมดเลยนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆผัดให้หมูสุกดีนะครับ หมูใกล้สุกแล้วตอกไข่ตามลงไปครับ ยีเล็กน้อยนะครับ สักครู่เดียวนะครับ เราใส่ผักกาดลงไปก่อนครับ วุ้นเส้นของเราเพื่อให้รับประทานง่ายๆนะครับตัดครึ่งครับ แบบนี้ใส่ลงไปครับผม ผัดเล็กน้อยนะครับผม ใช้ไฟต่ำๆนะครับไปเรื่อยๆครับผมไม่ต้องเติมน้ำนะครับสุกี้แห้งหลายๆสูตรจะใส่น้ำลงไปค่อนข้างเยอะนะครับสูตรนี้เราผัดแบบแห้งๆครับ ฉ่าไปเล็กน้อยนะครับ ใส่ผักบุ้งครับผมขาดไม่ได้เลยครับซอสสุกี้ครับเราจะใส่โรยหน้าด้วยนะครับแต่ตอนนี้ใส่ลงไปก่อนสามช้อนโต๊ะครับ ผัดให้ผักนุ่มขึ้นนะครับณตอนนี้กระทะร้อนของเราก็ร้อนแล้วครับเตรียมลงกระทะร้อนได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วครับเชื่อเลยครับว่าจะทำให้มื้ออาหารง่ายๆในบ้านของเราพิเศษขึ้นเยอะลองทำกันดูนะครับ
ใครที่ชอบแกงไทยช่วงหน้าอย่าพลาดนะครับเดี๋ยวเราจะเอาแกงกะหรี่เนี่ยมาเสิร์ฟในรูปแบบของข้าวซอยกันครับ
พลพรรคนักปรุง homecook พลพรรคนักปรุง homecooked
สนับสนุนรายการโดย
น้ำจิ้มสุกี้เทศไทยอร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่มแอสตราเซเนกาประเทศไทย
หนังสืออิตาดากิมัส
เนสกาแฟโกลด์เครมาเครื่องผัดกะเพราและซอสผัดเปรี้ยวหวานไทยตราแม่พลอยอร่อยง่ายทันใจมีคุณภาพ
แกงกะหรี่ไก่แบบไทยๆนะครับนอกจากกินกับข้าวสวยแล้วเนี่ยลองเอาไปกินกับเส้นหมี่ก็อร่อยเหมือนกันครับก็เลยปิ๊งไอเดียนะครับอยากจะนำแกงกะหรี่ไก่ของไทยนะครับมาเสิร์ฟในรูปแบบของข้าวซอยอาหารขึ้นชื่อทางภาคเหนือของเราครับไปชมกันเลยเริ่มต้นด้วยการทำตัวแกงกันก่อนเลยนะครับวันนี้เรามีตัวช่วยครับก็คือพริกแกงกะหรี่ของแม่พลอยนั่นเองครับซองนี้เลยครับเวลาที่เราใช้พริกแกงสำเร็จรูปแบบนี้นะครับก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าได้มาตรฐานครับสะอาดปลอดภัยครับเพราะว่าอยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่ปิดสนิทมิดชิดอย่างนี้นะครับไม่ต้องห่วงเลยว่าจะมีแมลงอะไรมาตอมหรือว่าวางไข่ไว้หรือเปล่านะครับนอกจากนี้ครับขนาดก็กำลังพอดีพอดีครับเหมาะกับการทำอาหารหนึ่งครั้งนะครับเท่ากับว่าเราจะได้พริกแกงที่มีความสดใหม่ทุกครั้งที่เราเปิดใช้ครับไม่ต้องเหลือเก็บความหอมนะครับเต็มเต็มซองครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาน้ำมันนะครับเทลงไปในหม้อของเราก่อนนะครับงั้นเราก็ใส่พริกแกงของเราลงไปผัดนะครับ เมื่อพริกแกงสุกดีนะครับผมก็จะเอาน่องไก่ของเรานะครับใส่ลงไปเลยนะครับวันนี้ก็ทำสองเสิร์ฟเสิร์ฟละสองน่องไปเลยครับ พอหนังไก่ของเราเริ่มตึงนะครับผมก็จะใส่กะทิชาวเกาะลงไปนะครับก็ใส่ทีละนิดก่อนนะครับแล้วก็คนให้ส่วนผสมตัวพริกแกงกับกะทิเนี่ยละลายเข้ากันดีก่อนแล้วค่อยเติมที่เหลือลงไปนะครับ ต่อมาครับเราก็จะเจือจางนะครับด้วยน้ำสะอาดครับปริมาณเท่าๆกับกะทิครับนี่เนื่องจากตัวพริกแกงของเรานะครับก็จะมีรสชาติออกเค็มนำนะครับเราก็จะตัดรสด้วยน้ำตาลปี๊บครับปริมาณเล็กน้อยครับอันนี้จะไม่ได้ใส่ให้ออกหวานนะครับแต่ว่าให้ไปตัดรสเค็มครับตอนนี้ ตัวแกงกะหรี่ของเรานะครับก็เดือดแล้วนะครับผมจะลดไฟเบานะครับแล้วเราก็จะเคี่ยวจนน่องไก่ของเรานุ่มนะครับใช้ระยะเวลาประมาณสามสิบนาทีครับ ในระหว่างที่เรารอตัวแกงกะหรี่ไก่ของเรานะครับผมก็จะมาทอดเส้นบะหมี่เอาไว้โรยเป็นท็อปปิ้งนะครับทำให้มันดูน่ากินนะครับโดยการใช้ตะกร้อสำหรับทอดของนี้นะครับจริงๆนี้เอาไว้เสิร์ฟแต่ว่าเราก็มาเอาใช้ได้นะครับผมก็จะจุ่มลงไปนะครับใช้น้ำมันนะครับอุณหภูมิประมาณหนึ่งร้อยหกสิบองศาเซลเซียสครับผมก็จะแบ่งเส้นบะหมี่ออกมาเล็กน้อยนะครับ เราก็ใส่ลงไปครับ นะครับก็จะเป็นการบังคับทรงนะครับให้มันออกมาเป็นทรงสี่เหลี่ยมครับก็ดูน่ารักดีพอกรอบนะครับเราก็เอาออกมาแล้วก็พักเอาไว้ครับ นี่ครับก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับนี้เราทำสองเสิร์ฟนะครับเราก็จะทอดเอาไว้อย่างนี้ครับสองก้อน จากนั้นนะครับผมก็จะรอให้ตัวแกงกะหรี่ไก่ของเรานะครับสุกเรียบร้อยก่อนแล้วเราค่อยไปลวกเส้นเพื่อเสิร์ฟกันครับตอนนี้แกงกะหรี่ไก่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเราก็จะมาทำการลวกเส้นครับก็น้ำเดือดๆนะครับใส่ลงไปเลยแล้วเราก็คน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 นะครับระยะเวลาในการลวกเส้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้เส้นบะหมี่ความหนาแค่ไหนครับขนาดเป็นยังไงจริงๆดูที่ข้างๆห่อก็จะมีเขียนไว้นะครับอันนี้ก็ประมาณนาทีหนึ่งนะครับผมจะตักขึ้นนะครับแล้วเราก็เอาไปรีบจุ่มในน้ำเย็นครับการน็อกเส้นบะหมี่ในน้ำเย็นหลังจากที่ลวกเสร็จจะช่วยทำให้เส้นบะหมี่ของเราไม่อืดครับเมื่อจะเสิร์ฟก็แค่นำไปจุ่มผ่านในน้ำร้อนแค่แป๊บเดียวครับตอนนี้เส้นบะหมี่ของเราก็หายร้อนแล้วนะครับผมจะจุ่มผ่านน้ำร้อนแค่แป๊บเดียวนะครับนี่ครับแล้วก็ขึ้นเลยครับสะเด็ดให้แห้งครับ แล้วก็ใส่ในชามเสิร์ฟเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็วันนี้ผมทำออกมาใน เสิร์ฟแบบสองสไตล์นะครับเป็นแกงกะหรี่ในรูปแบบของข้าวซอยครับลองทำกินดูครับ
พลพรรคนักปรุง homecooked พลพรรคนักปรุง homecooked
สนับสนุนรายการโดย
กะทิถุงชาวเกาะอย่าลืมแช่เย็นเพราะคั้นจากมะพร้าวสดใหม่
ผลิตภัณฑ์ตราเครสโป หนังสือแคนดี้แมน
ฮักปันข้าวไทย ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเพื่อคนไทย
พาสต้าแอคเนซี่
พาสต้าที่อยู่ในมือพลเนี่ยนะครับมีชื่อว่าริกาโตนี่ครับถ้าเป็นคนอิตาเลียนเนี่ยนะครับเส้นตัวนี้จะนิยมทานกับโบโลเนสซอสนะครับหรือซอสเนื้อเพราะว่ามันเข้ากันได้ดีครับวันนี้นะครับเราจะไม่ทำซอสเนื้อครับแต่เราจะเอาใจคนที่ทานหมูครับเราจะปรับมาเป็นซอสหมูแล้วก็ใส่กลิ่นอายแบบเกาหลีเข้าไปโดยปรุงรสด้วยโคชูจังแล้วก็กิมจิครับหม้อหนึ่งเราต้มน้ำนะครับอีกกระทะนะครับเดี๋ยวเราจะผัดตัวซอสครับน้ำมันพืชนะครับเราก็จะมีส่วนประกอบของกระเทียมขิง หอมใหญ่ และแครอทครับเราผัดส่วนประกอบนะครับให้หอมดีนะครับหอมใหญ่จะมีลักษณะที่ใสขึ้นนะครับใช้เวลาประมาณสามนาทีครับในหม้อนะครับพลจะตั้งน้ำสำหรับต้มเส้นไว้นะครับเวลาที่ต้มเส้นพาสต้าทุกครั้งอย่าลืมนะครับเราต้องมีเกลือครับ ใส่ลงไปเลยครับเส้นที่เราใช้วันนี้อย่างที่บอกไปแล้วเราจะใช้เส้นริกาโตนี่นะครับลักษณะของเขาก็จะมีลักษณะเป็นป้องใหญ่ๆแบบนี้นะครับใหญ่กว่าเพนเน่เยอะเลยแล้วก็มีริ้วๆตรงนี้นะครับซึ่งช่วยทำให้เกาะซอสได้ดีขึ้นครับเส้นริกาโตนี่ที่พลใช้ในวันนี้นะครับมีหมายเลขที่ทำให้เราจดจำได้ง่ายๆนะครับหมายเลขสี่สิบเก้าครับผมจะสังเกตนะครับว่าพาสต้าของแอคเนซี่เนี่ยจะมีสีเหลืองทองสวยทีเดียวเนื่องจากว่าเขาใช้อุณหภูมิที่เหมาะสมในการอบเส้นให้แห้งนะครับดังนั้นเวลาที่เราต้มออกมาเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากทานเส้นนุ่มๆหรืออยากได้แบบที่ชาวอิตาเลียนเขาทานกันหนึบๆเล็กน้อยนะครับที่เรียกว่า al dente นะครับโดยที่เรานะครับจะดูเวลาในการต้มอยู่ด้านข้างนะครับเขาจะมีเขียนไว้เลยว่า cooking time สิบสาม นาทีนะครับจะเป็นแบบนุ่มนะครับแบบ al dente ก็ สิบเอ็ด นาทีนะครับซึ่งตอนนี้น้ำของเราเดือดแล้วนะครับพลก็จะใส่เส้นลงไปเลยครับ และก็อย่าลืมนะครับจับเวลาด้วยครับเราใช้เวลาในการต้มเส้นทั้งหมด สิบเอ็ด นาทีครับกลับมาที่ตัวหอมกระเทียมนะครับแล้วก็ขิงของเราตอนนี้ผ่านไปประมาณสามนาทีแล้วครับสีสวยดีแล้วนะครับสิ่งที่เราจะใส่ต่อไปก็คือเนื้อหมูบดครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วแต่เลยเพื่อนๆที่ไม่ทานหมูก็สามารถใส่เป็นเนื้อบดได้นะครับหรือว่าใส่เป็นไก่บดก็ได้ถ้าเผื่ออยากได้รสชาติที่ใกล้เคียงกับ โบโลเนสนะครับอาจจะใช้เป็นเนื้อหมูส่วนหนึ่งเนื้อวัวส่วนหนึ่งนะครับก็ให้รสชาติที่ดีเช่นเดียวกันครับ เนื้อหมูของเราสุกดีแล้วนะครับอันนี้เป็นมะเขือเทศเข้มข้นนะครับจะช่วยทำให้สีสวยแล้วก็ให้รสชาติของมะเขือเทศโคชูจังครับผมกิมจิครับเราใช้ทั้งกิมจิแล้วก็ทั้งน้ำนะครับ สับเล็กน้อยครับโชยุ น้ำตาลทรายพริกไทยครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ เพื่อให้ซอสกระจายทั่วดีนะครับน้ำสะอาด แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ ลดไฟนะครับ เราจะเคี่ยวซอสของเราด้วยไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะครับในระหว่างต้มเส้นนะครับพอเส้นของเราใกล้ครบ สิบเอ็ด นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะชิมตัวซอสปรับรสด้วยเกลือใส่น้ำมันงาลงไปนะครับแล้วก็ค่อยตักเส้นร้อนๆที่ได้เนื้อสัมผัสแบบออเดนเต้แล้วลงไปคลุกเคล้ากันก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับเอาละเส้นของพลเหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับตอนนี้ก็ เราก็จะรู้ละ ว่าเราควรใส่เกลือเพิ่มแค่ไหน น้ำมันงาครับน้ำมันงานี่ไม่ต้องเยอะนะครับใส่แค่เป็นกลิ่นอาย พาสต้าของเราได้แล้วครับผม ปิดไฟนะครับ เราเสิร์ฟได้สองแบบนะครับจะเอาลงไปคลุกก็ได้หรือว่าจะเอาราดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับก็เป็นเมนูพาสต้าซอสเนื้อนะครับที่เรามาประยุกต์ให้เป็นเนื้อหมูใส่กลิ่นอายของเกาหลีเข้าไปนะครับลองทำกันดูไม่ยากครับ
พลพรรคนักปรุง homecook พลพรรคนักปรุง homecooked
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์ตราแมคคอมิกธัญพืชและเครื่องเทศตราไร่ทิพย์ผลิตภัณฑ์ตราทิวลิปผลิตภัณฑ์ตราคิโคแมน
ซันควิกน้ำผลไม้เข้มข้นจากผลไม้แท้ ความหอมหวานนะครับของส้มเข้ากับความเปรี้ยวอย่างมีเสน่ห์ของเสาวรสได้อย่างดีครับวันนี้เราจะนำรสชาติส้มเสาวรสมาทำเป็นชีสเค้กง่ายๆแบบที่ไม่ต้องใช้เตาอบครับเพื่อความง่ายในการทำงานนะครับเราจะใช้พิมพ์เค้กแบบที่ถอดก้นได้แบบนี้นะครับขนาดเจ็ดนิ้วหรือว่าถ้าเพื่อนๆมีใหญ่กว่านี้เล็กน้อยแปดนิ้วก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับก่อนอื่นนะครับเราจะไปละลายเนยเล็กน้อยครับนำเนยใส่ลงในหม้อนะครับตั้งไฟครับผม ในขณะเดียวกันนะครับในเครื่องบดสับครับผมตัวฐานบิสกิตนะครับเราก็จะมีตัวบิสกิตแบบนี้นะครับ วันนี้พลจะเพิ่มความมันรสชาติของถั่วเข้าไปนะครับเพื่อนๆจะใช้เป็นเม็ดมะม่วงก็ได้จะใช้เป็นอัลมอนด์ก็ได้พลเลือกใช้เป็นวอลนัทนะครับใส่ตามลงไปครับเพิ่มความหวานเล็กน้อยน้ำตาลไม่ต้องเยอะครับแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือให้มีรสชาติเค็มอ่อนๆนะครับเราปั่นให้ทุกอย่างเนี่ยเข้ากันก่อนครั้งหนึ่งครับ ใช้ได้แล้วนะครับกลับมาที่เนยครับ พอเริ่มละลายนะครับเหลือเศษนิดนึงพลปิดไฟแล้วครับเราใช้ ช้อนคน ปกติแล้วตัวฐานบิสกิตแบบนี้นะครับเราจะทำเป็นแบบอบก็ได้หรือไม่อบก็ได้ถ้าเวลาที่เราต้องการนำไปแช่เย็นให้เขาเซ็ตตัวนะครับแบบไม่อบเนี่ยจำนวนเนยจะมากขึ้นประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากทั่วไปใส่เนยลงไปครับ เปิดเครื่องอีกทีครับ ใช้ได้แล้วครับ ใส่ส่วนประกอบบิสกิตนะครับ ลงไปในพิมพ์เค้กเลยครับ ใช้ก้นแก้วนะครับ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ส่วนผสมของบิสกิตให้กระจายทั่วๆพิมพ์ครับ แล้วก็กรุให้ แน่นดีครับ เดี๋ยวเราจะมาทำซอสส้มเสาวรสกันนะครับ อันนี้เป็นน้ำเสาวรสนะครับ ตามด้วยแป้งข้าวโพด คนให้ละลายดีก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ รสส้มของเราในวันนี้สะดวกง่ายครับ พลเลือกใช้ซันควิกขวดนี้เลยนะครับ เราจะใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ ต้องบอกว่าข้อดีของการใช้น้ำส้มซันควิกนะครับ เขาเป็นน้ำส้มเข้มข้นทำจากน้ำผลไม้แท้มีวิตามินซีนะครับ แล้วเราก็สามารถควบคุมความเข้มข้นได้ ปกติถ้าเผื่อเราจะทำซอสส้มนะครับ แล้วเราใช้น้ำส้มสดเนี่ย เราอาจจะต้องมาตั้งไฟแล้วก็ reduce นะครับ ก็คือเคี่ยวให้ข้นขึ้น อันนี้สะดวกง่ายดายมาก เพราะว่าความเข้มข้นของเขาเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ เราแค่มาปรับเจือจางตามความเข้มข้นที่เราต้องการใช้งานเท่านั้นเองครับอะตอนนี้นะครับ ส่วนประกอบของพลก็จะมีแป้ง มีน้ำเสาวรส มีน้ำส้มซันควิกนะครับ พลจะนำไปตั้งไฟครับ เพื่อให้ตัวแป้งของเราเนี่ยสุกขึ้นนะครับ และซอสโดยรวมก็จะมีลักษณะที่เหนียวขึ้นด้วยครับ คนให้สุกแล้วก็ข้นขึ้นครับ ณ ตอนนี้ซอสของเราข้นขึ้นแล้วก็ยกออกจากความร้อนได้เลยนะครับ ในส่วนต่อไปที่เราจะมาทำกันนะครับ เราจะมาทำตัวชีสเค้กครับ ซึ่งชีสเค้กในวันนี้นะครับ นอกจากที่พลจะใช้ครีมชีสแล้วพลจะใช้มัสคาโปนชีสด้วยนะครับ เพื่อทำให้รสเนี่ยมีความกลมกล่อมนุ่มนวลขึ้น และแน่นอนครับชีสเค้กสูตรนี้เราไม่อบเซตตัวได้ด้วยเจลาตินครับ ซึ่งเราใช้เจลาตินแผ่นนะครับในการใช้เจลาตินแผ่นเราต้องไปบูมให้เขาพองตัวก่อนครับ แช่ในน้ำเย็นจัดครับ แช่ไว้เป็นเวลาอย่างต่ำ ห้า นาทีครับ หลังจากนั้นนะครับ สูตรนี้เราจะมีครีมชีสนะครับ ใส่ส่วนประกอบของครีมชีสลงไปในชามผสมก่อน ซอสส้มเสาวรสที่เราทำไว้นะครับ ตีให้เข้ากันก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใส่มัสคาโปนชีสลงไปครับ เวลาที่เราใส่มัสคาโปนชีสลงไปแล้วนะครับ เราตีด้วยความเร็วต่ำครับ พอเข้ากันดีก็หยุดเลยครับผม ในสูตรนะครับเราจะมีวิปครีมนะครับ เราแบ่งเป็นสองส่วน นำส่วนร้อยกรัมนะครับ ใส่หม้อตั้งไฟครับ พอครีมของเราร้อนนะครับ ปิดไฟครับผม ใส่แผ่นเจลาตินที่นุ่มดีแล้วนะครับ ผสมให้ละลายเข้ากันดีนะครับ ละลายเข้ากันดีแล้วนะครับ ใส่ลงในส่วนผสมของครีมชีสกับมัสคาโปนครับ แล้วก็ตีด้วยความเร็วต่ำให้เข้ากันครับ วิปครีมส่วนที่เหลือนะครับ การที่เราไม่ตีวิปครีมจนตั้งยอดนะครับจะทำให้ตัวเนื้อชีสเค้กเนี่ยครับมีลักษณะที่เวลาเซตตัวแล้วออกมาเนียนครับ เสร็จเรียบร้อยครับใส่ส่วนผสมลงไปในพิมพ์ที่เราเตรียมไว้ครับ ปาดหน้าให้เรียบครับ เราจะนำไปแช่ตู้เย็นเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาทำหน้าส้มราดลงไปแล้วค่อยนำกลับไปแช่เย็นอีกครั้งครับผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำตัวหน้ากันเราใช้เจลาตินหนึ่งแผ่นนะครับเดี๋ยวเราจะไปแช่น้ำเย็นครับพับครึ่งก็ได้นะครับแช่เย็นไว้นะครับประมาณสักห้านาทีส่วนตัวซอสของเราเนี่ยเราจะเจือจางด้วยน้ำสะอาดเล็กน้อยครับ คนให้พอเข้ากันนะครับ เรานำตัวซอสกลับมาตั้งไฟอีกครั้งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำให้เจลาตินนะครับ ละลาย ซอสของเรานะฮะสังเกตนะครับเริ่มเดือดปุดๆและปิดไฟได้เลยครับแล้วเราก็ยกออกจากความร้อนนะครับเจลาตินของเราตอนนี้นะครับนุ่มแล้วครับนำออกจากน้ำนะครับใส่ลงไปครับ ชั้นหน้าส้มเสาวรสนะครับค่อนข้างจะบางนะครับนำกลับไปแช่ตู้เย็นอีกครึ่งชั่วโมงก็เซ็ตตัวดีแล้วครับ เรียบร้อยครับเป็นชีสเค้กแบบไม่อบนะครับเนื้อนุ่มๆเนียนๆนะครับแล้วก็โดดเด่นด้วยรสชาติส้มที่มากับเสาวรสลองทำกันดูครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ